สวัสดีค่ะ Juree Channel ค่ะ วันนี้พามาเข้าสวนนะคะ มาชมนี่เลยค่ะ อะไรเอ่ย ต้นเท่านิ้วก้อย พระนั่ง500ก็ไม่หัก เฉลยตา <laughs> รู้จักกันดีเนาะ นี่เลย พริกขี้หนู ถ้าจะพูดถึงพริกขี้หนูนะคะ ก็ เชื่อว่าทุกบ้านนะคะ คงจะ ปลูกกันนะคะ เพราะว่าอาหารไทยแทบทุกอย่างเลยเนาะ ก็จะมี เครื่องปรุงที่มีส่วนผสมของพริกขี้หนูนะคะ แต่ที่ตื่นเต้นค่ะ พอดีไปอ่าน ความรู้เกี่ยวกับ พริกขี้หนูมานะคะ เขาบอกว่าพริกขี้หนูเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ย จะมีต้นสูง ที่ประมาณ 30 เซนถึง 120 เซนนะคะ แต่นี่ค่ะ พริกขี้หนูที่หลังบ้าน ต้องเรียกว่าพริกยักษ์ โอ้โห สูงน่าจะอยู่ที่สักประมาณ 2 เมตรเห็นจะได้ เห็นไหม ดูใบนะ อุดมสมบูรณ์มากเลย ดูดอกนะคะ ดอกสีขาวๆนะคะ แล้วก็จะมี เม็ดเล็กๆ เกิดขึ้นนะคะ เม็ดเขียวยังอ่อนๆอยู่เนาะ ถ้าจะเอาไป ต้มยำทำแกงก็ นี่ สีแดง มาดูลำต้นก่อนเลยนะคะ นี่ มาดูลำต้นของพริกนะคะ เหมือนที่เด็กๆเราได้ฟัง คำถามเนาะต้นอะไรเอ่ย ต้นเท่านิ้วก้อยพระนั่ง500ก็ไม่หักนะ ต้นเขาเล็กๆค่ะ เท่ากับนิ้วก้อยได้ แล้วก็มีกิ่งก้านสาขานะคะ แตกออกมา มีใบที่ เรียวยาวนะคะ เป็นมันเรียวยาวสวยมากเลยนะคะ เขาแตกกิ่งก้านสาขาออกไปเยอะมากเลยนะคะ เขาถึงบอกว่าอะไรนะ พระนั่ง500ก็ไม่หัก ก็คือมี พริกเนี่ยอยู่แต่ละกิ่งก้านสาขาเยอะมากเลยนะคะ ความยาวของใบก็อยู่ที่ประมาณ 4-5 เซนติเมตรได้นะคะ มาดูนะ นี่นะคะ ดอกพริกนะคะ จะเป็นสีขาวนะคะ แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะเป็นนี่ เป็นลูกเนาะ เป็นพริก เล็กๆขึ้นมา สีเขียว แล้วก็ เป็นสีแดง นี่มาดูดอก พริก เมล็ดพริกยาวสักประมาณเท่าไหร่ได้อะ 3-4-5 เซนได้เนาะ แล้วแต่พันธุ์นะคะ นี่ดกมากเลยอะ ดอกพริกนะคะ สีขาวๆ คือถ้าดอกเยอะนี่คือดอกมันก็จะออกเป็น เม็ด พริกเยอะเลยนะคะ วิธีขยายพันธุ์นะคะ ก็ พริกเม็ดแดงเนี่ยนะคะ ถ้าเขา แห้งแล้วนะคะ เราก็ ตากให้แห้งเนาะ แล้วก็ เตรียมสำหรับเพาะเมล็ด แช่น้ำไว้สัก 2-3 คืนก่อนเนาะ พอเขาเริ่มออกหน่อขาวๆเล็กๆ แล้วเราค่อยมาลงแปลง สำหรับเพาะ ต้นกล้านะคะ พอต้นกล้าเขา แตกใบขึ้นมาประมาณ 3-4 ใบเนาะ เราค่อยมาแบ่งปลูกลงในแปลงปลูกอีกทีหนึ่งนะคะ นี่เป็น ตามธรรมชาติเลยเนาะที่บ้านก็คือ เมล็ดพริกบางทีไม่ได้เก็บหมดนะ เขาก็จะตกลงพื้นนะคะ เห็นไหมคะ สีแดงๆ เขาตกลงพื้น พอเขาตกลงพื้นเขาก็จะ ขึ้นเป็นต้นเล็กๆ นี่ไหมคะ ต้นเล็กๆ เนี่ยใบขนาดนี้นะ 2-3 ใบอย่างเงี้ยค่ะ หรือให้เขาสูงกว่านี้สัก หน่อยหนึ่งประมาณ 4-5 เซนเนาะ มีความแข็งแรง แล้วเราค่อยแบ่งไปปลูก ในแปลงปลูกนะคะ ก็สามารถขยายพันธุ์ได้ตามธรรมชาติ เท่าที่ศึกษามานะ เขาบอกว่า อายุของ พริกเนี่ยค่ะ หลังจากปลูกแล้วประมาณ 3 เดือนก็จะเริ่ม มีดอก แล้วก็ออกมาเป็นเม็ดเล็กๆนะ เม็ดเล็กๆสีเขียว แล้วก็เติบโตเป็น เม็ดสีแดงนะคะ ระยะเวลาของการเก็บเกี่ยวนะ ในข้อมูลที่เขาให้มาเขาบอกว่าสามารถเก็บเกี่ยวได้ตั้งแต่ หลังจาก เกิด เมล็ดเกิด เม็ดขึ้นมาแล้วแบบนี้นะคะ เก็บเกี่ยวได้ไปจน อายุของเขาอยู่ที่ 12 เดือนเลยนะ คือ 1 ปี แต่อยากจะบอกว่ามันเยอะกว่านั้นนะ เพราะว่าเนี่ยที่บ้านนะคะ รุ่นนี้นะ ปลูกไว้เนี่ย เกินปีแน่นอน อาจจะเกือบ2 ปีแล้วด้วยเนาะ แต่ดูนะคะ เขายังมีดอก มีเม็ดเล็กๆนะคะ มีเม็ดสีแดงออกอยู่ตลอดเวลาเช่นเดียวกันนะคะ การดูแลก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะคะ ตามข้อมูลเขาบอกว่ามันจะเหมาะกับ ในดินร่วนปนทรายนะ แต่ถ้าสังเกตดูจากการที่เราปลูกเองนะคะ ก็คือว่า ดินในประเทศไทยอะ พริกขี้หนูมันขึ้นได้หมดเลยอะค่ะ นะคะ หรือบางคนอาจจะไม่มี ที่ปลูกที่ลงดินก็อาจจะปลูกลงในกระถาง เขาก็สามารถที่จะ ผลิดอกออกผลมาได้เช่นเดียวกันนะคะ พริกต้นหนึ่งนะ เห็นไหมเนี่ยหนึ่งต้นเล็กๆต้นนี้นะ ต้นนี้เล็กสุด ที่อยู่ในสวนหลังบ้าน เขาจะ ออกดอกสามารถเก็บได้เนี่ยประมาณ1กิโลถึง1กิโลครึ่งเลยนะ ต่อครั้ง นี่ เม็ดสีแดงมีนกแอบมากินไปแล้วนะคะ ที่ก็บอกว่าพริกอะไรนะ พริกขี้หนูพริกขี้หนูนะคือถ้านกเขามาจิกกินใช่ปะแล้วเขาก็ไปถ่าย ตามที่ต่างๆ ก็จะเป็นการขยายพันธุ์ตามธรรมชาติเนาะ พริกที่ นกเอาไปถ่ายแล้วก็เกิดขึ้นมาตามธรรมชาติก็บอกมันจะเผ็ด เผ็ดมาก เป็นพริกขี้หนูอีกชนิดหนึ่งนะ ที่ได้รับการขยายพันธุ์ตามธรรมชาติเห็นไหม ดูนี่มีดอกอีกเยอะเลยอะค่ะมีดอกเล็กดอกน้อยนะคะ มีทุกรุ่นเลย เป็นความภาคภูมิใจของคนปลูกนะคะ <laughs> เป็นคนชอบปลูกต้นไม้ พืชผักสวนครัวนู่นนี่นั่นอะไรนะคะ เราก็ปลูกเองที่บ้านมันก็จะได้เอาไว้ใช้ประโยชน์ในครัวเรือนของตัวเองนะคะ เมื่อก่อนริมรั้วนี่จะเป็น ไม้ประดับ <laughs> จะเป็นโมกนะคะ แต่โมกกินไม่ได้เนาะ ให้ความสวยงามให้กลิ่นหอม ก็เลยมาเปลี่ยนค่ะ เป็นแปลงเล็กๆนะคะ ริมรั้วนะคะ เปลี่ยนเป็นผักสวนครัวรั้วกินได้ค่ะ ปลูกพริกขี้หนูค่ะ แล้วก็งอกงามมากเลยเนี่ย พริกขี้หนูไม่ใช่เฉพาะเอาไปต้มยำทำแกงนะคะ ก็ยังเป็น มีสรรพคุณทางยาด้วยนะ ขับลม บางคนก็ มีไอเดียดีเนาะ ก็เอาพริก รู้สึกว่าจะเป็นพันธุ์ พริกจินดามั้งคะ ที่ก็เอาไปทอดแล้วก็ อบเนยหรืออะไรประมาณเนี้ย แทนที่มันจะโอ้โหเผ็ดเผ็ดนะคะ กลับกลายเป็นอร่อยอร่อย เป็นของกินเล่นไปได้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็เป็นไอเดียดีๆ ความคิดดีๆของ คนไทยเรานะคะ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช่จะถูกนะพริกเนี่ย กิโลนึงก็100กว่าบาทเหมือนกันนะ120เลยมั้ง ถ้าใครจะปลูกไว้ สำหรับใช้ในครัวเรือนหรือว่าจะทำเป็นอาชีพก็ได้นะคะ เพราะว่าปลูกหนึ่งครั้งเนี่ย ระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวของเขาเนี่ยอยู่ได้เป็นปี อย่างตรงนี้นะคะ ปีกว่านะ ไม่แน่ใจจะถึง2ปีหรือเปล่า แต่ว่าดูสิคะ เขาก็ยัง ผลิดอกออกผลเนาะ <laughs> ให้เราได้ชื่นชมเต็มที่ แล้วก็ให้ได้เก็บเกี่ยวนะคะ ที่บ้านจะมีปัญหาก็คือเพลี้ยแป้งนะ ไม่รู้ที่อื่นจะเป็นหรือเปล่านะคะ มีปัญหาคือเพลี้ยแป้ง แต่ว่า พริกขี้หนูเนี่ย ปัญหาเพลี้ยแป้งจะน้อยกว่า พืชผักอย่างอื่นนะคะ อย่างถั่วฝักยาวหรือว่าแตงกวาเนี่ย โอ้โห เจอเพลี้ยแป้งเข้าไปนี่ ตายเป็นแถวเลยอะ ขนาดเอายาฉุนเนาะ ผสมน้ำมาฉีดสเปรย์แล้วบางทีก็ ยังสู้ไม่ไหวเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ ช่วงนี้มีฝนตกด้วย เดือน สิงหาคมนะ ก็อาจจะทำให้เขา ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะคะ ในส่วนของพริกขี้หนูสวนค่ะ ต้มยำทำแกงเนาะ ตำน้ำพริก ส้มตำ นะดกมากเลยนะ ที่น่าตื่นเต้นก็ต้นนี้แหละ คือเขา สูงน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก2 เมตรได้อะค่ะ เนี่ยเอาไม้ไผ่มาปักไว้ ทดสอบความสูง ทดสอบความสูง คือถึงแม้จะต้นสูงแต่ว่าก็อุดมสมบูรณ์ได้ไหม ใบเขายังสวยแล้วก็ยังมีดอกมีผล เต็มต้นเลยอะค่ะ เป็นความภาคภูมิใจมากเลยของคนชอบปลูกแล้วก็คนที่รักต้นไม้นะ เนี่ยมันก็จะมีความสุข <laughs> เล็กๆน้อยๆ จากอะไรที่เราทำแล้วก็ มันเห็นผลน่ะ แล้วที่สำคัญก็ใช้ประโยชน์ได้จริงด้วยนะ ไหมคะ ไม่ต้องเยอะมากเนาะ มีที่เล็กๆน้อยๆ ถ้ายังคิดไม่ออกนะ <laughs> ว่าจะปลูกอะไรดี แนะนำเลยนะคะ พริกขี้หนูนะคะ ใช้ในครัวเรือนได้นะคะ เอาไปขายก็ได้ หรือไม่มากก็แบ่งปันเพื่อนฝูงที่ทำงานเพื่อนบ้าน ขนาดความยาวของเมล็ดพริกก็อยู่ที่ประมาณ 3-4 เซนเนาะถึง 5 เซน ก็แล้วแต่ชนิดพันธุ์นะคะ อันนี้เป็นพันธุ์ที่ซื้อมาจากซองๆนะ <laughs> ของเจียไต แล้วมันก็ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆแบบธรรมชาติเนี้ยค่ะ อย่างที่บอกก็คือเขามีเมล็ดที่สุกแดงอะค่ะ แล้วก็ร่วงลงไปที่พื้น เขาก็เกิดเป็นต้นเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขุดแบ่งไปปลูกตรงโน้นตรงนี้ในบ้าน รอบๆบ้านเนี่ยค่ะ ก็จะได้ขยายพันธุ์แบบธรรมชาติสรรพคุณก็บอกขับลมได้นะคะ พริก ก็เป็นความสุขนะคะในรั้วบ้านที่เรา สรรสร้างได้ด้วยมือของเรานะคะ ใครที่รักหรือว่าชอบนะคะ การปลูกพืชผัก ต่างๆนะคะ พอเห็นเขาผลิดอกออกผลนะคะ ก็ มีความสุขอะค่ะ ก็มาแบ่งปันกันนะคะ หรือใครยังคิดไม่ออก โอ้มีที่ดินอยู่ หรือว่า อยากจะปลูกนะคะ แนะนำเลยค่ะ พริกขี้หนูนะคะ มีไว้สักต้นสองต้นนะคะที่บ้าน เอาไว้ตำน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็ ทนทานด้วยนะ ดูแลง่ายด้วยค่ะ รดน้ำ ที่บ้านแค่วันละครั้งเองนะคะ รดน้ำ ถ้าเราดูแลเขาดีๆนะคะ เขาก็มีอายุ ให้เราได้เก็บเกี่ยวยาวนาน นะคะ อาจจะยาวนานกว่าที่นักวิชาการเขาให้ความรู้เอาไว้เนาะ อย่างเช่นที่บ้านเนี่ยค่ะ สูงตั้ง2 เมตร ให้ผลผลิตยาวนานมากกว่า 12 เดือนหรือว่า 1 ปีนะคะ อาจจะเกือบ 2 ปีแล้วด้วยซ้ำนะคะ เปลี่ยนนะคะจาก รั้วต้นไม้ แบบอะไรนะไม้ประดับมาเป็นผักสวนครัวรั้วกินได้นะคะ วันนี้นะคะมาชื่นชมกับ พริกขี้หนูสวนค่ะ มาดูวิธีเด็ดพริกนะคะ นี่เห็นไหมเขามี เม็ดแล้วก็ มี ขั้วนะ นี่ เอาปลาย เล็บนะคะ กดลงไป แล้วก็ ดึงออกมาเลย นี่นี่นี่ นะ ปลายเล็บจิกลงไปเลย ไม่ได้ยากเลยเนาะ เม็ดอ้วนๆเลย <laughs> ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ใครที่รักและชอบปลูก พืชผักก็ มาแบ่งปันกันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ กดติดตาม Juree Channel ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ